คือพี่แพนล่าสุดอะมันมีแบบเขาไปถ่ายรายการเนาะแล้วก็แบบเหมือนกับมีคนในวงการเขาก็ออกมาเล่าเรื่องว่าแบบการคุกคามทางเพศอะไรเงี้ยจากแบบจากโมเดลลิ่งเลยแล้วก็ไม่ได้โดนคนเดียวด้วยนะแล้วแบบชีน่าสงสารมากเลยอะผู้ดูแลของเขาเนี่ยคุกคามชีวิตส่วนตัว
แล้วมันน่ากลัวไหมล่ะ
คือ
คือเขาแค่รู้สึกว่าอึดอัดถูกไหม
มันไม่น่ากลัว คือหนูว่าเขา อึดอัด
เขาบอกว่า
กับการที่แบบ
ไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังผู้ใหญ่ก็หาว่าเป็นเด็กเล็กแดงเพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าแบบคนนี้จะทำเพราะว่าคนเนี้ยแบบดูแบบเป็นคนดีเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนใหญ่โตในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนทำงานอย่างนั้นมานาน
อิกนอใช่ไหมเออ
อันเนี้ยคือถ้าถามพี่อ่ะของพี่มันไม่มีสมัยนั้นนะโมเดลลิ่งอ่ะเอาพูดตรงๆก็น่ากลัวอยู่แล้วสมัยพี่อ่ะ
ไม่มีโซเชียลด้วยเนาะตอนนั้นอะ
สมัยพี่ไม่มีโซเชียล
เออ
แล้วก็ไม่มีผู้จัดการส่วนตัวเพิ่งจะเริ่มมีส่วนใหญ่ผู้จัดการส่วนตัวคือพ่อแม่พี่น้องอะพาไป casting แต่โมเดลลิ่งอะเป็นโมเดลลิ่งใหญ่ที่รับเด็กที่เป็นร้อยๆคนในสังกัด
อ่ะอ่ะ อ่ะ เออ อืม
ซึ่งมันมีอยู่แล้วที่มีของจริงและ fake
อืม
แต่ด้วยความที่พี่ไปกับแม่ตลอดคือคุณย่าเพราะฉะนั้นเขาจะสแกนแล้วว่าอะไรยังไง
อืม ผ่านหรือไม่ผ่าน
ใช่แล้วก็หน้างานเป็นยังไงดูน่ากลัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบหนูว่าเคยอ่านใน X เมื่อก่อนเหมือนกันนะเมื่อก่อนเป็นทวิตเตอร์นนกฟ้าเขาก็แบบเหมือนก็เคยมีแบบออกมาแฉเหมือนกันนะว่าแบบเนี่ยมีแบบ
อืม
คนน่ะชอบหลอกเป็นโมเดลลิ่งจริงๆพี่แพทเหมือนมีเอเจนซี่ไปขายงานให้ก็คือเรียกว่าเป็นโมเดลลิ่งได้แล้วถูกไหมพี่แพทเดี๋ยวนี้
ใช่
แล้วก็แบบ
ในหน้
เอออะไรแบบเนี้ย
าขายงานแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตามดูแล
ก็มีหลอกไปแบบ
แต่อันเนี้ยคือเท่าที่รู้ว่าคือเขาเหมือนรู้สึกว่าเขาโดนคุกคามชีวิตส่วนตัวในส่วนที่ว่า
อืม
ทำไมต้องส่งคนมาเฝ้า
อ่า
แล้วทำไมถึงทำอะไรมันต้องอยู่ในสายตาไปซะทั้งหมด
ทำไมต้องดักรอ
ทำไมความเป็นส่วนตัวเขาไม่มีแบบนี้ก็ไม่ใช่เพราะโมเดลลิ่งมีหน้าที่แค่หางาน
อืม
ดูไฟงานแล้วก็ดูในส่วนที่มันควบคุมในส่วนของงานส่วนตัวคือส่วนตัวไม่มีตอนเนี้ยโมเดลลิ่งอาจจะไม่มีแต่มันก็กลายมาเป็นคำว่าผู้จัดการและสังกัด
ควบคุมในส่วนของงานเอาง่ายๆอืม
ถูกไหมเอาพูดยกตัวอย่างอย่างเช่นสังกัดของพี่เอพี่เอก็มีตั้งกี่คนก็ถือว่าอยู่ในสังกัดพี่เอแล้วพี่เอก็มีเขาเรียกคน
อืม
การ
ที่ผู้จัดย่อยอีกไปอีกที่เพื่อไป
เออต้องตามนักแสดงแต่ละรอบ
ตามนักแสดงของแต่ละคน
ไม่แต่ว่าอันนั้นคือเขาแบบเป็นที่น่าเชื่อถือแล้วไงพี่แพท
คนนี้ก็น่าเชื่อถือเขาว่าอย่างนั้นแต่เราจะจัดการยังไง
หรอ
ก็ต้องแจ้งผู้ใหญ่หรือว่า
แต่ผู้ใหญ่ก็อิกนอ
ก็ออกมาอยู่ในจุดที่มัน
เขาก็เลยหายจากวงการไปเป็น10
เราสบาย
ปีปะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ไหม ใช่
มันน่ากลัว
แม่
มันน่ากลัว
แล้ว
มีคำแนะนำไหมเพราะแบบบางทีเด็กต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รู้แสงสี
โอ
เออบา
้
เออเขาก็จะแบบ
งทีเขาเข้ามาแบบพี่แพทแค่แบบยื่
ได้ยินว่าค่ายนี้ติดต่อมาอยากอยู่เลยอย่างเงี้ย
นกระดาษแบบอ่ะสมมติบางทีหนูอะแค่แบบอยู่แบบใกล้พี่แพทอย่างเงี้ยคือตัวพี่แพทมีความน่าเชื่อถือใช่ปะแต่เราเองเราอาจจะไม่ได้มีความน่าเชื่อถือแต่เราอะใช้หน้าพี่แพทไงยื่นบัตรอาจจะเป็นเด็กต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยื่น เนี่ยอยู่ดูแลพี่แพทอยู่นะสนใจไหมแต่จริงๆก็อาจจะ test ก่อน
ถ้าถามมาให้มีผู้ปกครองหรือคนอะไร
ไปด้วย
เช็ค recheck ช่วยกัน recheck
แล้วก็แบบต้องถามรายละเอียดให้มันแบบ
ถามรายละเอียดแต่เข้าใจแหละว่าบางคนไปยื่นอย่างเงี้ยแต่จะเข้าถึงอยู่ดีๆจะ DM มาถามฉันฉันก็ไม่ได้ตอบว่า
เออ
ตกลงคนคนนี้ ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออใช่
ต้องดูอ่ะต้องดูแล้วก็เช็คให้ละเอียดอะไรที่รู้สึกไม่น่าไว้วางใจให้ถอยอย่าสู้แล้วตอนนี้พี่มองว่าช่องทางมันง่ายกว่าสมัยก่อนเดี๋ยวนี้เราสามารถเป็นไวรัลได้จากใครสักคนหนึ่งแล้วมีช่องทางตั้งกี่แอปพลิเคชัน
เขาเรียกว่าอะไรพี่ อืม ไม่พี่แพทแต่ว่าการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดังดังในช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะแต่ว่าถ้าจะมาหน้าทีวีอ่ะก็ต้องผ่านอยู่ดีพี่แพทนึกออกปะ
ก็เดินเข้าช่องยื่นใบสมัครซึ่งอัน
เขามีให้สมัครเหรอหนูสมัครได้ปะ
พี่เห็นเดี๋ยวนี้เขาก็ยื่นกันเยอะแยะหรือไม่ก็หาคนที่เราคิดว่ารับแน่ๆอย่างเช่น
จริงเหรอ นี่เรซูเม่เหรอ
พี่เอสุภาชัยพี่หวานเจี๊ยบดูว่าเขาพอปั้นเราได้ไหมหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆเวทีประกวดเอาที่มันเป็นเวทีจริงๆที่มันมีการรับรองการันตีเอาพูดกันตามตรงเวทีเดี๋ยวนี้
อืมอ่าอ่า เออ เยอะมาก
เยอะ ทั้งไม่จะร้องเพลงจะเป็นนางงามหรือจะเป็นสายคอนเทนต์
ก็มีหมด
ถูกไหมมีหมดแล้วก็ช่องทางอย่างที่พี่บอก
ออกรายการต่างๆก็ได้สร้างตัวตน
ถูกต้องอันนี้คือ safe ที่สุดแต่จะว่าไปนะคือมันมาทุกช่องทางแหละไอ้มิจฉาชีพอ่ะมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยบางทีอะอย่างที่เต๋าบอกบางคนถ้ามาในรูปแบบว่าเป็นผู้จัดการเอารูปคนนี้ไปเสนอแต่จริงๆตัวเองอาจจะเป็นแค่นายหน้าหรือแม้เดี๋ยวนี้รายการก็ไปบอกว่าตัวเองอะดูแลรายการสามารถพาเขาคนนี้ไปออกรายการได้
เออ เออ ได้เออ
มันต้องดู ต้องเช็คอะเอาให้ชัวร์ แต่มันยากแล้วเราจะเช็คยังไงอย่างที่แบบเกิดมีคนเอารูปพี่แพทไปแล้วบอกในดูแลพี่แพทเนี่ยเคยทำงาน
อืม อืม อาจจะแค่เคยถ่ายรูปกับพี่แพท
เคย นั่นก็เอาละ แล้วหนูต้องทำยังไงอยากเป็นแบบเนี้ยก็โดนหลอก
อืม ก็คือต้องให้เด็กๆระวัง แบบเข้าโซนที่ safe ที่สุด
safe zone อะ
ที่สุด
ที่สุดพ่อแม่ผู้ปกครองพี่ญาติพี่น้องพกติดตัวไว้ได้พกไปก่อน
อืม ใช่เป็นหนูหนูก็พกไป
ไม่มีใครโชคดีนะที่แบบว่าบางทีเราพี่สัมภาษณ์อะบางคนเขาโชคดีอย่างเช่น เขามากรุงเทพแล้วเขามาเจอ มา
เดินสยามเจอเอเจนต์ดี
เดินสยามเจอแล้วก็แล้วก็มีชีวิตที่ดีไปเลยหรือบางทีพี่สัมภาษณ์นักร้องลูกทุ่งเนี่ยจากแบบว่าต่างเด็กต่างจังหวัดแล้วเข้ามาปุ๊บอยู่ดีๆ
เออ
ไปร้องเพลงไปทำอะไรแล้วก็
ครูสลาเรียกตัว
ม
เออนึกออกปะ
ันไม่ได้ทุกคนนะลูก
ก็อย่างล่าสุดวันนั้นที่เอนาไปถ่ายงานอะตอนแรกอะหนูว่ากะว่าจะไม่ไปแต่ทีเนี้ยเขาแบบเหมือนจะให้นาพี่หนูเล่าให้พี่แพทฟังว่าจะให้ใส่แบบเหมือนอารมณ์คอสเพลย์ใช่ปะแล้วมันไปคนเดียวแล้วอีนาก็เป็นคนแบบ
ถ้าไปถึงหน้างานไม่ไปหน้างานแล้วก็ต้องทำอ่ะ
ผิว ไม่คือหมายถึงว่ามันไม่มีรายละเอียดพี่แพทถ้าอย่างหนูจะถาม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลยถามว่าถ่ายอะไรบ้างถ่ายกี่เซตอะไรอย่างเงี้ยไอ้น้ำมันก็แบบเอ้ยเหมือนกับคนรู้จักในรับแล้วจบก็เลยอ่ะไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือชุดนั้นไม่ได้ใส่
รับแล้วจบ
ก็ถ้าใส่ชุดนั้นก็คือเป็นนั่นอ่ะ
เนี่ยขนาดงานอ่ะ นี่ขนาดงานอ่ะเข้าใจปะ
อืม
ระวังตัวเองเยอะๆอยากจะบอกว่ามันไม่มีอะไรง่ายหรอกอะไรที่ง่ายเกินไปให้ระวังตัวเองเยอะๆอะไรที่มันดูง่ายเนี่ยเดี๋ยวพี่อย่าง
เออ จริง ไปดูดวงก่อน ว่าดาวตกฟากตรงนั้นไหม
ก็จริง
ถ้าดาวตกฟากตรงนั้นปุ๊บเราจะมั่นใจได้นึกออกปะ
เนี่ยคนดูเกือบได้ความรู้แล้วนะ
จริงกำลังรอกินกำลังดี
เนี่ย มาตกตรงเนี้ย
พี่แพทมันตกจริงๆ
แต่เดี๋ยวว่าอย่างนี้เลย
เราก็เพิ่งดูค่ะ
เดี๋ยว แรงมาก
เราก็เพิ่งดูเพิ่งจุดเทียนกลางสายฝนไปแล้วก็เทียนก็ไม่ดับ Amazing ปะวิ่งไปถ่ายวิดีโอเทียนไม่ดับ
เลิศปะเจริญรุ่งเรืองเวอร์
หมอฟ้าหน่อยเดี๋ยว
อิจฉาละสิ โอ้แต่ยากอ่ะ